ถ้าร่างกายคนเราขาดภูมิคุ้มกันเราก็จะอ่อนแอตกเป็นเหยื่อต่อเชื้อโรค แล้วถ้าเชื้อโรคที่ว่าไม่ใช่บัตรล่ะ แต่เป็นเชื้อโรคขาดสติที่กำลังระบาดสังคมของเราจะเป็นยังไง ประเทศของเราล่ะจะเป็นยังไงเราก็รู้ แต่เราไม่เคยจำบทเรียนที่ผ่านมาเจอข่าวปล่อยข่าวป่วนเราก็เชื่อ เจอข่าวลือก็ไม่เคยยั้งคิดหันมาโทษกันเองตีกันเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครห้ามก็ไม่ฟัง คนอื่นจะมองยังไงก็ช่าง แล้วก็ยังมีคนที่ไม่เคยสนใจปัญหา บางคนก็หนีปัญหาด้วยซ้ำ เราคงลืมไปแล้ว ว่าเราเคยรักกัน เคยช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน พึ่งพากันได้ ลืมไปแล้วว่าหัวใจเราเคยเป็นหนึ่งเดียวกัน ลืมไปแล้วว่านี่มันบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ถ้าคนในชาติขาดภูมิคุ้มกัน ประเทศไทยของเราก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นเราก็รู้ มีสติมีเหตุผลเท่ากับมีภูมิคุ้มกัน โครงการคิดอย่างยั่งยืน